สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของแนวทางของดาวโจนส์นะครับ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับแล้วก็แนวทางของดาว วี พี นะครับ ก็สำหรับ ฝากคำเตือนไว้ให้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับแนวทางย้ำเสมอนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ แล้วก็ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแนวทางใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แนวทางของดาวโจนส์กันเลยนะครับ แนวทางของดาวโจนส์นะครับ ผมคำนวณได้เด่นนะครับ ที่เก้า และก็ศูนย์นะครับผมฟันไปให้ที่ศูนย์นะครับ ชุดคู่เก้า ก็จะเป็นเก้าสี่ เก้าห้า และก็เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวจะ ที่ผมคำนวณได้นะครับก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็สี่ศูนย์แปดนะครับ ในส่วนของสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ศูนย์แปดนะครับแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ของดาวโจนส์นะครับ ได้ที่แปด หนึ่ง และก็ห้านะครับ สามตัวนะครับชุดสามตัวผมฟันให้ไปที่สี่ศูนย์แปดนะครับ ในส่วนของแนวทางของดาวโจนส์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของ ดาวโจนส์ วี พี นะครับ ดาวโจนส์ วี พี นะครับที่ผมคำนวณได้นะครับตัวเด่นนะครับคือห้า และก็หกนะครับ ผมฟันไปให้ที่หกนะครับ ชุดคู่ห้านะครับ ชุดคู่ห้าก็จะเป็นห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับชุดคู่หก ก็จะเป็นหกสาม หกสี่ แล้วก็หกเจ็ดนะครับ หกเก้า ชุดสามตัวนะครับของดาว วี พี นะครับก็จะได้ที่ห้า หกสี่ แล้วก็เก้า หกสาม แล้วก็หก หก สามนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับของดาว วี พี นะครับได้ที่สอง หก แล้วก็เก้านะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่หกสี่ แล้วก็หกสามนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ห้า หก สี่นะครับในส่วนของ แนวทางของดาว วี พี นะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกสังเกต ห้ากับหกนะครับก็จะชนที่หกกับเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ จะชนกันที่หกนะครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกัน คืนนี้นะครับว่าหกจะมาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับแนวทางของ หุ้นดาวโจนส์ของวันนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับทั้งดาวโจนส์แล้วก็ดาว วี พี นะครับ หวังว่าแนวทาง สูตรนะครับจะเดินต่อเนื่องนะครับ ก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดในเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงในแต่ละวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ร่ำรวยร่ำรวยกัน ในวันนี้นะครับแล้วก็ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ